ใครก็ไม่ใช่ อะไรก็ไม่ใช่ ที่ไหนก็ไม่ใช่ เมื่อไหร่ก็ไม่ใช่ อย่างไรก็ไม่ใช่ ทุกอย่างมันไม่ใช่อยู่แล้ว มันจะเป็นเหตุก็ไม่ใช่ ผลก็ไม่ใช่ บุคคลก็ไม่ใช่ ชุมชนก็ไม่ใช่ สถานที่ก็ไม่ใช่ เวลาก็ไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเราใช่เมื่อไหร่ เราจะไปผูกพันกับสิ่งเหล่านั้น เหล่านี้ ถ้าเราไปผูกพันมากๆ มันก็เกิดเรื่องมาก มันทำให้ใจ ฮึกเหิม ทำให้ใจกังวล ทำให้ใจห่วง ทำให้ใจอ่อนล้า ท่านก็เลยให้เราไม่ใช่เพื่อที่จะตัดกระแสตัดสื่อ เพราะว่าสื่อเนี่ยทำให้ เราไปจมวกวนกับสิ่งเหล่านั้น หรือว่ากระแสต่างๆ ทำให้ไหลไปตามกระแส ฝืนกระแสตามกระแสบ้าง ข้ามไปข้ามมาบ้าง ท่านก็เลยให้เรามองให้เห็นความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่ ไม่ว่ายามที่เราอยู่ว่างๆ เราหลับเราตื่นเนี่ย เราจะมีความคิดตลอด ตั้งแต่จำความได้มนุษย์จะคิดตลอด ท่านก็เลยให้เราไม่ใช่ไว้ก่อน ถ้าใช่เมื่อไหร่เราจะคิดผิด ตัดสินใจผิด นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันที่ถูกนะ มันก็น้อยนิด แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย มันไม่ผิดนะ ไม่ผิดก็เหลือถูกน้อยก็จริง แต่ว่าไม่ผิด แต่ถ้าถูกน้อยผิดมาก มันก็ไม่มีประโยชน์ เหมือนคนทำความดีมาตลอดชีวิต เวลาผิดพลาดนิดหน่อยนะ ไปฆ่าไปลักไปประพฤติในกาม เสพของมึนเมาเนี่ยไม่เกิด ประมาทขาดสติ คนเราก็ถือว่าผิดละ ท่านก็เลยให้เราเรามัดระวังในการคำว่าใช่ หรือว่าไม่ใช่ เพราะเป็นคำพูดที่ง่ายก็จริง แต่มันมีความหมายลึกซึ้ง แฝงอยู่ ถ้าเราไม่ใช่ก็เป็นการปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมา ทำให้เราจมกับมัน ไม่ว่าอารมณ์ ไม่ว่าความรู้สึก ไม่ว่าความคิด เพราะสิ่งเหล่านี้เข้ามาแล้ว ทำให้เราจมนะ จมอยู่กับสิ่งเหล่านี้ จมอยู่กับอารมณ์หงอยเหงา เศร้าซึม เบื่อเซ็ง จมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ อะไรเสียดายห่วงหวง จมอยู่กับตัณหา ความทะยานอยาก เลือกไม่ได้ ตกลงปลงใจไม่ได้ วัดใจไม่ได้ ไม่นิ่งไม่สงบ เพราะตัณหา เพราะอุปทาน เพราะอวิชชาทำให้เราซ่าสาย ท่านก็เลยให้เราปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่ปฏิเสธเหมือนสิ่งเสพติดนี่แหละ ถ้าเราไม่ปฏิเสธมัน เราไปเสพไปดื่มไปกินไปเล่น สิ่งเสพติดมันก็จะทำให้ติด ตัณหาทิฏฐิอุปทานอวิชชาต่างๆเนี่ย มันก็ติดเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ปฏิเสธ เราใช่อย่างเดียว เอาอย่างเดียว เออ อย่างเดียว ได้อย่างเดียว แล้วก็เรียบร้อย ท่านเลยให้เราปฏิเสธสิ่งที่จะเป็นตัณหา เป็นอุปทาน เป็นอวิชชา ก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะว่าตัณหาทิฏฐิอุปทานมันเกิดได้ตลอดเวลาทั้งหลับและตื่น ไม่ว่าในบ้านในเมืองในวัดนะที่บ้านที่โรงเรียนที่ทำงานสถานที่ท่องเที่ยวสวนสาธารณะต่างๆ กิเลสตัณหานี่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าเราไม่ปฏิเสธมัน มันก็จะแทรกซึมเข้ามาในธาตุในขันธ์ของเรา ทำให้เราเป็นทาสนะเป็นทาสของกิเลสตัณหา ทำให้ต้องทุกข์ทรมาน ยุ่งยากวุ่นวายสับสนขึ้นมาในชีวิต ท่านก็เลยเราละนะไม่ใช่เสียนะการละก็คือไม่ใช่นี่แหละ ถ้าเราลดละไม่ได้นะเลิกไม่ได้ก็มันจะใช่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 เอาเอาเอา ดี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 อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราติดโดยไม่รู้ตัว เป็นการตอกย้ำกิเลสตัณหา วันนี้เธอทั้งหลายก็ตั้งใจฟังธรรมนะตั้งใจฟังธรรม เพราะว่าการตั้งใจฟังธรรมเนี่ยทำให้เธอปฏิเสธความทุกข์ได้ ความทุกข์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทุกข์กับมันก็ได้ เรามีความเครียด เราไม่ต้องเครียด ทุกอย่างในโลกนี้มีหมดแหละ แต่ว่าเราไม่ต้องเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความทุกข์ความเครียดหรือความกังวล คือเราไม่ต้องคิดอะไรมากกับมัน ถ้ามันคิดก็ปฏิเสธมันได้ว่าไม่ใช่ ที่มันคิดน่ะ มันนึกก็ไม่ใช่ ที่มันรู้สึกก็ไม่ใช่ ที่มันเข้าใจก็ไม่ใช่ ที่มันเชื่อก็ไม่ใช่ ที่เป็นสัญชาตญาณก็ไม่ใช่ นิสัยก็ไม่ใช่ ธาตุแท้ก็ไม่ใช่ จิตใต้สำนึกก็ไม่ใช่ ถ้าเราไม่ใช่เมื่อไหร่เราจะไปหมกมุ่นกับการศึกษาปฏิบัติอยู่กับจิตใต้สำนึกบ้าง สัญชาตญาณบ้าง นิสัยบ้าง ธาตุแท้บ้าง ความรู้ความเห็น อารมณ์ความรู้สึกการตัดสินใจการแสดงออกบ้าง ซึ่งมันก็ไม่แน่นอน ท่านจึงให้ว่าไม่ใช่ก็เพราะเหตุนี้แหละ ถ้าเราใช่แล้วความไม่แน่นอนมากๆ ทำให้เราผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ และก็เกิดการตอกย้ำมากผูกพันมาก อะไรเสียดายอาวรณ์มาก ซึ่งก็จะทำให้จิตเสื่อมนะจิตเสื่อม สมาธิเสื่อม ปัญญาเสื่อม สติเสื่อมไปได้ ถ้าเราไม่ใช่ปุ๊บไม่มีอะไรจะเสื่อม เพราะว่าไม่มีอะไรเจริญมันก็ไม่เสื่อมใช่ไหม ท่านก็เลยให้เราไม่ใช่ไว้ก่อน มันก็ว่างนะ มันก็ว่าง ว่างจากความเจริญความเสื่อม ว่างจากความสุขความทุกข์ ว่างจากความยินดียินร้าย ว่างจากความรักความชังความเกลียดความกลัว ว่างจากอคติ เมื่อเราว่างเราวางเราสว่างสงบแล้วนะ ทุกอย่างก็ ที่คลายผ่อนคลาย นะสะอาดสงบบริสุทธิ์เป็นเองโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องทำ ถ้าเราไปทำแล้วมันยุ่ง ทำแล้วได้บ้างไม่ได้บ้าง ดีบ้างไม่ดีบ้างตลอดบ้างไม่ตลอดบ้าง เอาแน่นอนไม่ได้ ท่านก็เลยให้เราละกิเลสตั้งแต่ก่อนที่มันจะเกิดกิเลส เกิดกิเลสและมาละทีหลัง ละตัณหาก่อนที่ตัณหามันจะเกิดแล้วมาละทีหลังอันนี้ นี่ประโยชน์ที่เราจะทำแล้วมาแก้ไขทีหลัง สู้เราละเราระวัง เราสำรวม นะเราตัดตั้งแต่ตอนแรกตัดไฟตั้งแต่ต้นลมดีกว่า ท่านก็เลยให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่อยู่แล้ว กิเลสก็ไม่ใช่ กรรมก็ไม่ใช่ วิบากก็ไม่ใช่ นะ กายไม่ใช่ เวทนาไม่ใช่ จิตไม่ใช่ ธรรมไม่ใช่ รู้ไม่ใช่ เห็นไม่ใช่ ได้ยินไม่ใช่ ทราบไม่ใช่ มันก็ตัดหมดแหละ มันก็เป็นเพียงสักว่าไปหมด มันก็ไม่ติด มันก็หลุด มันไม่เนื่องด้วย มันก็คลายออก มันก็แล้วแล้วไป ไม่มีการตอกย้ำ มันก็อโหสิ ไม่มีการผูกไว้ ยึดไว้ ท่านก็เลยให้เราไม่ใช่ไว้อยู่แล้ว ทุกอย่างมันไม่ใช่อยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราสมมุติเราปรุงแต่งเราถือกรรมสิทธิ์ครอบครอง เราอุปทานไปนั่นเอง หรือว่าเราหมกมุ่นผูกพันแล้วก็เพลินไปหน่อย เคยชินไปหน่อย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความเคยชิน มันไม่ใช่การตอกย้ำ มันไม่ใช่การหมกมุ่น มันไม่ใช่การยึดติดไว้ ยึดถือไว้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปอะไรเสียดาย มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะดิ้นรนแสวงหา มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะ เพลิดเพลิน มันไม่ใช่ ทุกอย่างมันไม่อยู่แล้ว มันไม่ใช่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าใครนะ ใครจะ สว่างและแจ้งตามความเป็นจริง ใครจะสงบและนิ่งไม่หวั่นไหว ใครจะปล่อยวางและไม่ยึดติดแค่นั้นเอง นะ ใครเลิกหลงนะ ไม่ลุ่มหลงก็แค่นั้นเอง ฉะนั้นก็เลยไม่ใช่อยู่แล้ว มันไม่ใช่อยู่แล้วทุกอย่างเลย เหมือนความเป็นหญิงเป็นชายอย่างเงี้ย ถ้าเราใช่เมื่อไหร่เราเจอกันเราผูกพันกันรักใคร่กันก็กำหนัด ขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาซึ่งกันและกัน แต่ถ้าไม่ใช่ นะ มันก็นอกเหนือเพศนอกเหนือวัย มันก็เป็นไปตามสังขารไม่ปรุงแต่งไม่ วิตกกับสังขาร ก็เลยไม่มีเรื่องของการทุจริต ไม่มีเรื่องของการผิดศีลธรรม ไม่มีเรื่องของการประพฤติตัวไม่เหมาะสมหรือว่าไม่ถูกต้อง เพราะมันไม่ใช่อยู่แล้ว ท่านก็เลยให้เราระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งการจะรักษาศีล เจริญสมาธิเจริญสติเจริญปัญญาได้ดีเนี่ยก็ต่อเมื่อเราปฏิเสธก็คือไม่ใช่ กับความทุจริตกับนิวรณ์กับความเห็นผิด นะกับการประมาทอย่างเงี้ยเราไม่ใช่กับมัน คือไม่ไปเนื่องด้วย ไม่ไปผูกพัน ไม่ไปเพลิดเพลินด้วย ไม่ไปลิ้มรสลิ้มลอง ไม่ไปคึกคะนองกับมัน ก็ตัดกระแสตัดสื่อได้ ท่านก็เลยให้เราว่าไม่ใช่นะไม่ใช่จริงๆ ไม่ใช่ตลอด ไม่ใช่ทุกขณะ อย่างเงี้ยเราก็จะรับสภาพ ธรรมสภาพสภาวะโลก หรือสภาพความเป็นไปในสังคมได้ ว่าเราไม่ไปฝืน ไม่ไปตาม ไม่ไปตัด ไม่ไปเนื่องด้วย ก็เลย ห่างอยู่แล้วนะได้ระยะห่าง ได้เป็นผู้ที่ไม่ต้องไป คอยยุ่งยากลำบาก กับ กรรมกิเลสและวิบากตัณหาทิฏฐิอุปาทานอวิชชาต่างๆของสรรพสัตว์ ไม่ใช่ไปเลยเป็นการ ตัดกระแสตัดสื่อตัดการที่จะเป็นเนื่องด้วย จะได้จบๆกันไป ไม่ใช่นะไม่ใช่ดีๆทุกๆคนนะสุขขังเสติ